อยู่ตรงนี้เลย วู้ เอาเฮ้ยเราตก สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Great School Breakout นะครับ ก็เรื่องไปอยู่ว่าเราจะต้องหนีคุณครูใจร้ายโดยการเล่น Obby นะครับ จะเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณครูจะหลับอยู่ โอเค เราสามารถซูมออกได้ด้วย ครู ครูหลับอยู่ กระโดดตัวครูได้ไหมอ้า โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ รีเซ็ตอันนี้ใหม่ เหมือนว่าเราจะต้องหาทางออกไปนะครับ ออกทางประตูนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ประตูนี้ล่ะ ไม่ได้ครับ ก็ โอ้ นี่ไง เขามีลูกศรบอกอยู่ หรือว่าเราจะต้องเอาโต๊ะพวกนี้ เอาไปวาง คุณครูอะไรเนี่ยหลับเรียน หลับขณะสอนเด็กอยู่ โถ กระโดดขึ้นมาวาง แล้ว ขึ้น ขึ้นตรงนี้ แล้วก็เข้าไปในท่อ โอเค โอ้โห นั่นไง ออบบี้แรก เออ โอเค น่าจะต้อง เอ้า เฮ้ย ตก ตาย เราก็ต้องเดินตามท่อตรงนี้ แล้วจากนั้นเราก็กระโดดมาตรงนี้ ออบบี้ แต่ก็ไม่น่ายากนะครับ โอเค ขึ้นบันไดมา อืม ตรงนี้มีปุ่มให้กด อะไรอ่ะ อ๋อ มันจะเป็นท่อที่มันจะลอยสูงขึ้นนะครับ ตอนแรกมันไม่มี มันไม่มีควันอะไรสักอย่างนี้แหละที่ทำให้เราลอยสูงขึ้น แล้วเราก็กระโดดลงมา วู้ ตอนนี้เราก็ต้องกระโดดไปฝั่งนี้ แล้วขึ้นบันไดอีกแล้ว ตรงนี้หนูว่าเราต้องกระโดดขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้มีทางอยู่ครับ แล้ว อ้าวเฮ้ย ไม่ทัน อ๋อ โอเค มันลงมาอยู่ ขึ้นไป โอเค โอ้โห เป็นทางยาวๆ ทางยาวๆเลยครับ โอเค เสร็จแล้วก็ เหมือนมันต้องประตูมันปิดอยู่หรือเปล่า ไม่ เราก็แค่กด อ้าว หวัดดีเพื่อน เราต้องขึ้นไปฝั่งนี้ แล้วเหมือนเราว่าเราจะหยิบของได้ อ่า นี่ไง หยิบของได้ครับ ตรงนี้ แล้วเราก็วาง ปึ๊บ ถังนี้ก็ได้ เราจะวางไงฮะ ขึ้น แล้วก็วาง โอ้ โอ้โห ผมว่าแค่นี้แล้วเรากระโดดไปเลยน่าจะได้ อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ มันตก โอเค ก็แบบนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ไป อุ้ย ตก โอ้ ตกลงมาตรงนี้ โอ้โห เสียงครู ฝั่งนี้ได้ปะ โอเค แล้วมันจะตกเหรอ โอ้โห ตกมาแล้วเราต้องทำอะไร อุ้ย เฮ้ย ครูมา อ้า โห เครื่องค้างซะด้วย แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ หากุญแจครับ โห มีกล้องวงจรปิดด้วย ครู ครูมาแล้วเราต้องทำอะไรอะครับ หากุญแจ อันนี้ไงกุญแจ เร็ว หยิบ เร็ว ฮ่า ครูเขาจะมาแล้ว เร็ว เราต้องรีบไป โอเค ไข ไข โอ้ โอเค บ๊ายบายนะครู บ๊ายบาย ตรงนี้ก็คือแบบนี้ จากนั้นเราก็เดินมา เออ โอเค ขึ้นไป ขึ้นมาแล้วเราก็กระโดดอย่างนี้เหรอ น่าจะขึ้นมาตรงนี้ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ obby obby และ obby อุ้ยเกือบตก อ่ะ มันก็ที่เดิมมาโท แล้วก็ความจริงก็คือขึ้นมาตรงนี้เลย ง่ายกว่าเยอะ ว้าว ข้ามเลย ผ่านดิ โอ้ย เอ้ย มันไม่ผ่านเนาะเมื่อกี้ โอ้โห ตกตาย แล้ว ไป โอเค อันนี้คือ เอิมอ๋อ อันนี้ reset ไปแล้ววู้ฮู้เสร็จแล้วเราก็ยังไงกระโดด อาตก โอ้โห เหมือนมันต้องรู้จังหวะด้วยอะครับ ผมว่าเราต้องไปอีก ไปอีก แล้วก็กระโดด ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย โอเค เสร็จแล้วเราก็กระโดดเนาะอาตก เหมือนว่าเราต้องวิ่งแล้วก็มันก็จะกระโดด อ้าวก็ตก เราก็คือเดิน แล้วก็กระโดด แล้วมันก็จะลงมา โอ้ย เกือบตก แล้วก็ตรงนี้ อ้าว เฮ้ย โอเค ตรงนี้เราก็เสร็จเราก็ปีนบันไดขึ้นมานะครับ ว้าว เราต้อง scroll to open shoot บาสเหรอ หยิบลูกบาสมา อ้าวโหลูกบาสไม่ ลูกบาสมันไม่ มันไม่ลดด้วยอีเข้าไหม ไม่เข้า แล้วก็เราไปเอาใหม่ตรงนี้ ลูกบาสอะไรสีเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่เข้าอีกแล้ว ชุดใหม่เรื่อยๆ โอเค โอเค ตอนนี้ผมว่าเรา อือหือครู โอ้โห ชัดเจนมาก ครูตรงนี้น่าจะยังไม่ไล่เรา ยกเว้นว่าเราจะ ไปแล้ว โอ้โหครูมาแน่นอน แน่นอน คาเฟ่ตาเรียตรงนี้มันปิดทางอยู่ เขาบอกให้เรามาตรงนี้ โอ้โหครู โอ้โหครู ทำไม ทำไมเราวิ่งช้าจังเลยอ่ะ ตาย นี่ไงครูอยู่นั่น ทาง เวลานี้แหละ เร็ว ไปเร็ว เดินไปกระโดดไป โอ้โห คุณครู เสียงคือแบบใกล้มาก โอ้โห ทำยังไงเราถึงจะวิ่งเร็วอ่ะ โอเค เปิด เร็ว เร็ว เข้าทาง ทางนี้ กระโดด บ๊ายบายครู บ๊ายบายนะครับ ไปแล้ว โห obby อีกแล้ว อันนี้เหมือนว่าเราต้องชูตบาสยังไงอะโอ้โหโห เพื่อต่อสะพานนี้เนี่ยนะ โดน โอเค สะพานต่อแล้วเรียบร้อย รีบไป ก่อนที่สะพานมันจะแตกครับ โอเค ไปแล้ว โอ้โหโห เดี๋ยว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  โอ้โห เฮือ มันยังไงโอ้โห ทางแบบนี้เลยเหรอ โอเค เอาเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ เอิ่มแล้วหลุดแมปเหรอ เฮ้ยหลุดแมปว้าวเหตุการณ์ หลุดแมป <laughs> โอ้โหอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเคมันจะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นเราจะต้องมองแค่นี้แหละ ไปซ้ายไปขวา อันนี้คือถอย ถอยหลัง แล้วก็อันนี้ก็เดินหน้า แล้ว เร็ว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  โอ เค จากนั้นเราก็ กระโดดขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ กระโดดได้หรือเปล่าเนี่ยอ่ะ โอเค โอเคมาฝั่งนี้แล้วเราก็ตก ตุบ แล้วไงต่อ ตกอีก ตุบ โอ้ โอ้โหทาง ทำไมให้เดินเยอะจังเลยเนี่ย ลง อย่าบอกนะมีทางอีก เออ โอ้โห อ๋อตรงนี้ไม่มีคุณครู โอ้ อ่าเหมือนเขาให้ทำอะไรตรงนี้ กินอะไรเข้าไปโอ้โห โอ้โหวิ่งเร็ว ยานี้ทำให้เราวิ่งเร็วมากครับ อ้าวตกตายโอ้โหเรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็คือต้อง อ้าวเฮ้ยกระโดดไม่ทันโถตาย แล้วเราก็ถึงตรงนี้จากนั้นเราก็ กระโดดโอเค แล้วก็ตรงนี้ อ้าวเฮ้ยโอ้มันมันไม่สุดแล้วเราตกเลยอะโอ้ โอเคพอได้แล้วเราก็ โอ้โหมีทางอีกเหรอ อ้าวเฮ้ยก็กดกระโดดแล้ว ปุ่มกระโดดผมมันมีปัญหามากเลยอะ กดแล้วแต่มันก็ไม่ยอมกระโดดให้ครับ โอเคพอขึ้นมาเสร็จแล้วไงต่อ โอ้โหมีอีกเหรอแล้วถ้าเราตายขึ้นมาก็คือ เริ่มใหม่ที่ที่ อืม อุ้ยเกือบตายเกือบตาย โอ้โห อ้าวเฮ้ยตกโอ้โห โอเคตอนนี้เราก็ถึงตรงนี้จากนั้นตรงไหนอีก เกตโดดอ้าวเฮ้ยโอ้โห ถึงอยู่แล้ว ต้องมาเริ่มใหม่ซะตรงนี้เลยเหรอโอ้โห โอเคได้แล้วครับ ตรงนี้โอ้โหคุณครูเห็นและ เขาจะทำอะไรเขาไม่ทำอะไรเราใช่ปะ เราไปหาคุณครูหน่อย อ้าวเฮ้ยไปไม่ได้ไปหาคุณครูไม่ได้ อะไรเฮ้ยแข่งรถเหรอ สองหนึ่งอ้าวคุณครูเขาไปก่อน โอ้แล้วเราขับอย่างช้าเลย ไปเร็ว เอาคุณครูตกเราก็ตกด้วยโห ตกทั้งคู่โอ้ย ยูฮูอย่างฮา โอเค นั่งกัน คุณครูตกเลยคุณครูนี่ขี้โกงอ่ะ ตกเหมือนกันโอ้โห อีกแล้ว เฮ้ยเราผ่านได้แล้วคุณครูติดอยู่ครับตอนนี้ ความจริงนะคุณครูตกอย่างเงี้ย เราก็ไปได้สบายวู้ โอ้ คุณครูตกหวายคุณครู เร็วเร็ว speed speed เดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตก คุณครูเขาตกอย่างนี้เราก็สบายอ่ะดิวู้ แต่ไม่ใช่ว่าเราตายเองนะ อยู่ตรงนี้เลย วู้ เอาเฮ้ยเราตกไม่ โอ้โหแล้วหัวเรา ไม่ ต้องไปแข่งใหม่เหรอโอ้โห โอเคกลับมาอีกรอบครับคุณครูตกเหมือนเดิม โอกาสของเราแล้ว เร็ว ข้ามไม่ข้ามโอ้ ตกอีกแล้วไม่ข้ามอ่ะ รอบนี้คุณครูเขาตามเราทันครับเอ้ยเขาเขาไม่ตกครับแต่เรายังอยู่อันดับหนึ่งอยู่แต่คุณครูตอนนี้เขาเขาเขาอยู่ข้างหลังเราแล้วครับตอนนี้ เขาเขาไม่ได้ตก เร็วข้ามเธอโอ้ มันไม่ยอมข้ามมาโอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยทำไมอ่ะทำไมมันมีปัญหาอย่างเงี้ย โอ้โห เฮ้ยตอนนี้เราสูสีกับครูมากครับไอ้ครู ครู ครู ไปเร็วเร็ว เร็วโอ้โหทาง ผมไม่ชอบทางสุดๆเลย เราต้องเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วก็ ไป อู้ โอเคชนะครูแล้วครับ ใช่ไหม เอ้ามีทางอีก โอเคชนะแล้ว เราจะรอดูคุณครูกันนะครับ คุณครู คุณครู คุณครูอยู่ไหน ไม่มา ฮ่า โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว โอเค มีผ่านแล้วครับ เดี๋ยวนะ นี่มันโอ โอไม่ เราต้องยิง ยิงยิงยิงครูเขายิงครู โอ้ไม่ไม่ไม่ครูเขาปาหนังสือใส่เรา โอ้โห โอ้โหเลเซอร์เลเซอร์โอ้โห ถุยน้ำลายใส่ครูครับ โอ้ไม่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 ถุยน้ำลายใส่ครู เอาน้ำลายทั้งหมดที่เรามีบ้วนใส่ครูไปเลย ไม่ ครูเขาจะปาหนังสือใส่เราอ่ะ ถุยใส่เอาเฮือโอ้เราโดนโอ้โห ไม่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  ครูเลือดแทบไม่ลดเลย เออโอ้โหเราโดน ไม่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 โอ้ยห้ามโดนครูจับด้วยเผื่อ กด shift lock นะครับขออนุญาตกด shift lock โอ้โห กดไปไปไปกดกดกด โอ้เลือดผมลดเหมือนกัน ครู ไม่ โอเคเลือดครูลดแล้วเลือดครูจะหมดแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วหนีเจ้โอ้สุดท้าย โอ้โห ครูตายแล้วเรียบร้อย อ้าวค้างเลย วู้ การการผจญภัยที่ยาวนานมากครับ เออแล้วอันนี้ก็คือ เอาออกได้เลยใช่ปะ เออบ้วนไม่ได้แล้ว <laughs> โอ้โหใช้น้ำลายบ้วนใส่ครูแล้วครูตาย เวอร์มาก เดินทางกลับบ้านกันโอ้โหนั่งอยู่คนเดียว <laughs> กลับบ้านกันครับ โอเค มาตรงนี้ แล้วเราก็ถึง ถึงแล้ว ฮู้ถึงแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นคนสร้างหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่คือ โอ้มันมีแพดอะไรก็ไม่รู้ด้วย อะไรอ่ะ <laughs> เวอร์น้ำลายอ่ะ Shadow Pad โอ้เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ ที่อะไร อะไรก็ไม่รู้ครับ สร้างขึ้นมาเรื่อยๆ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนคลิปนึงที่ผมทำไปอ่ะ วู้ วีแล้วกระโดดลงไปตุ้มเลย อันนี้น่าจะเป็น โอ้ ว้าว เรากลายเป็นตัวนี้แทน อันนี้อะไรอ่ะ ว้าว jump pad กระโดดสูงมาก speed pad วิ่งเร็ว อู้หู อันนี้ก็น่าจะเป็น map ต่อไปนะครับ โอเคก็วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เป็นการประจนภัยที่ยาวนานมาก โอเคก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตูมเอาตาย